แล้วว่าถือมะเขือเทศ
ไอ้เหี้ยนี่เกมวาดรูปหรือเกมตั้งชื่อเนี่ยแต่ละคนซีเรียสการตั้งชื่อชิบหายเลย เป็นประเภทสัตว์นะเป็นประเภทสัตว์นะเอ้ยเอิร์ธนั่นไม่ใช่เสียงที่เราทำกันดีเอิร์ธทำยังไงทำไง
รู้ไม่ได้
อาจารย์ตัวเอง
เอาแรกเอาเสียงแรกเสียง เคียมือกูสั่นหมดแล้วเนี่ยไอ้สัส เคียกูจะว่าชื่อเอิร์ธ
อะไรก่อนอะไรก่อน
อะไรมึงอะไรมึง
อะไรมึงอะไรมึง
อะไรมึงทำไม
มีอะไรกูเปล่า
เอามึงก็มาดิ
มึงก็มาดิ
เอามึงเฮียอะไรอ่ะมึงเฮียอะไรอ่ะมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ มึงมาดิครับ มึงก็มาดิสัตว์ไอ้เหี้ยมึงก็มาดิสัตว์มึงก็มาดิมึงก็มาดิสัตว์ เรามาที่โจทย์แรกกันเลยดีกว่า
ชื่อ
หมู
แค่ชื่อ หมู
ไอ้ชื่อใครเนี่ย
อันนี้กูเองยืนหนึ่งสองไม่มี
โอ้ชื่อก็โอ้ ไม่ แล้วก็บอกว่าไม่มีแล้ว
อ๋อนี่ชื่อที่กูตั้งเองเว้ยเหี้ยกูลืม
โอ้ แล้วก็บอกว่าไม่มีแล้วความเชื่อใจมันไปหมดแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยดูก่อนไอ้เหี้ยเท่นะเว้ย
อันนี้หมูอ่ะโอ้
หมูใส่สูตร
ไอ้เหี้ยหมวดหมูในเพเดนี่มา
ถ่ายผีสูตรไม่ทันไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เจอ
ได้อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ตึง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 
ว่าตายไปศูนย์ไอโฟนแล้วไม่ตั้งรูปไอ้หน้าโรบอกนี่แม่งทุกเครื่อง จะว่าตาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นแล้วกูทำอะไรไม่ได้เว้ยกูไม่ได้อยู่กับมัน
คือมันบอกว่ามันอยากดู iPhone พี่ก็เลยถ่ายให้ดูไงว่าจะเอา iPhone อันไหน
โอ้ยเหี้ย
แล้วเป็นหน้าไอ้หล่อนี่แม่งทุกอันเลย
จบข่าวไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ๊ยอุดอุดอยากกินเขานะโอ้ยอันนี้น่ารักน่ารักเอาใจไปหนึ่งคะแนน
เจอกูมึงเจอกูแบบพลิกล็อกเลย
เหี้ยแม่
ชอบที่ทำลายความหวังนี่
ไอ้เหี้ยมันจะดีอยู่แล้วนะเจอของเหี้ยเออเข้าไปขี้ด้วยเหี้ยมีขี้ลงมือด้วยนั่น ไอ้จะตาย
ชอบ
ไอ้เหี้ยแม่งหมูมาครับ
ทำลายความหวังนี่วะ
เฮ้ยเอ้ยโอ้หมูในเกมไอ้นี่นี่หว่าไอ้เกมอะไรวะคุ้นๆอะ เกมอะไรวะไอ้โชค
ฮะ
เกมอะไรวะหมูหน้าตาอย่างเงี้ยกูคุ้นๆมากเลยอะที่มันเป็นเขี้ยวใหญ่
ไอบียอนนั่นนะปะไอบียอนอะไรสักอย่างอะ
นี่
โอ้โห
โอ้โห
กูว่าที่อะไรไม่รู้
ก็ใกล้เกิน
<laughs> กูว่าที่อะไรไม่รู้ โอเค ต่อไป ลัททุย
โอ้โหแล้ว
นี่กูคนแรกเลย <laughs> ฮะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอิร์ธ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวาดเหมือนที่เอิร์ธเลยวะ
นี่ไม่ทำให้ผิดหวังไงโจทย์อะ
เอ้ยเอ้ยโอ้อันนี้เขาเอานะเขาเอานะมันสวยอยู่นะ
เฮ้ย
โอ้เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมึงวาดเหมือนของกูเลยวะเอิร์ธมึงแอบดูของกูปะเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ร้อย
แต่ของกูอะเหมือนหนูตัวเบาไงหมวกยังตั้งอยู่ไอ้เหี้ยของเหี้ยเหมือนหนูจะแบบหนูอ้วนเลยไอ้เหี้ย
ของมึงเหมือน ของมึงเหมือนหนูในพาสุโลไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคนออกมาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย ของไอ้เอิร์ธเหมือนเหี้ยหนูอ้วนนะมึงดูดินั่งทำหมวกแบนเลยนะ หนูเจ้าโอ้ยเหี้ยทีโพสด้วย
เฮียทีโพส
เอ้ยเหี้ยหนูหรือหมาวะเนี่ย ไม่แต่แม่งวาดหนูสวยป่ะ มีเงาด้วย เดี๋ยวของคาราเมล อันหรือแกหรือแกการโจอันหรือแกหรืออีซี่โกอะไรอะไรก็โตอันหรือแกลองจับโก
โอ้โห
ไอ้ตัว
โอ้ โห
ไอ้เหี้ยโดนต้มไม่
เข้าไปในสมอง
ไอ้หนุ่มมันโดนต้มไม่ไอ้มันโดนต้มเลยหม้อทำอาหาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาคือก็สมองไอ้เหี้ยนึกว่าเข้าไปคุมสมอง
ไม่ใช่ โอ้ยที่มันสมองจริงอีกฝั่งนึงขี้ด้วยไงเนี่ยหรือขนาดนี้ เหี้ยมึงดูหนูเข้าไปในต้มต้มไอ้บอลเป็นคนเหี้ยเลย กูนึกว่ากิ้งก่า ไงดูของเยอะดิ มอสเนี่ยกู
โอ้โห
มึง
หัว
นี่ไง
ดูดิ
เชี่ย
พ่อมึงอะมอด
นี่ไง
เหี้ยไอ้เหี้ยแอลไอ้สัตว์ทำไมมึงตั้งโจทย์เหี้ยอย่างงี้วะ
ไม่ใช่ดิ
อะไรอะ
เหี้ย
มอสอันนี้คือมันเป็นอย่างนี้เหรอหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
พยายามว่าเลยพยายามให้มันดูน่ารักแล้วเว้ย
เออกูว่ามาเป็นงี้ว่ะ
ของจริงนี่น่ากลัวกว่านี้อีก
อันนั้นมันมอสไอ้เหี้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอ กูเข้าใจผิดเหรอวะ
ไม่ใช่อะไร
อ๋อไอ้เหี้ย เว้ยนี่ทางตีเหล็กนี่ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้มันมอสนี่ไอ้สัส
มา ครับปะเนี่ย
อันนี้มันหมายถึงมอสดิเหี้ยไม่ใช่คนละมอส
ใช่ ไอ้มันมอสไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
กูชอบแต่ละคนเหลือเกินด้วยสัส ไอ้อันนี้อะไรเนี่ยเอาอันนี้มอสอันนี้มอสของจริง
อันนี้มอด อันนั้นมอสอันนี้มอส
อันนี้อะอันนี้คือใครนะ
ใคร
เอ๊ะเธอบ้านนี่บ้านมอสเพื่อนเขาเหรอ
นิดนึง
ไอ้ยันนิดหนึ่งด้วย หน้าตา เฮ้ยเอ้ยโจโจ้ปะเนี่ย โห โอ้โห โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ของมึงนี่คือเหี้ยอะไรวะ มอสเหรอ
เอา
กูว่า
มอดไง
มึงก็ว่า
ตัวมอดไง
ไอ้เหี้ยมึงบอกว่ากูไอ้เหี้ย ของมึงก็เหมือนเกินไอ้ท่านบางทีอ่ะ
คือว่ากูกระดอดสปอร์ตเลยจะไปได้ไหม
กูนึกว่าจุดเฉยๆไอ้สัส ถ้าไม่รู้โจทย์นี่ไอ้เหี้ยกูนึกว่าวาดไม่เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้
โอ้โห
เหี้ยดูดวงจันทร์ด้วยก็โรแมนติกอ่ะ
ทำเป็นอะไรกับกลางคืนวะ
มึงเป็นอะไรกันกลางคืนวะ มึงเป็นเหี้ยแล้วมึงวาดกลางคืนทุกอันเลยวะ
ดวงจันทร์เต็มดวง
มึงสงสัยมึงเลยเป็นอะไรกันกลางคืนวะ
เหี้ยอะไรมอดเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงเหรอ
มึงเหงาเหี้ยอะไรวะ มึงพูดมาเอาส้มมาปากก็ได้เลือกมาทุกตัว มึงอย่านะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยไม่ง
ไอ้เหี้ยแมวในเรื่องไอ้นั้นนะเรื่องเช็คอะ
เออนั่นแหละวูดอินบูทไอ้เหี้ยมึงดูมันวาดดิ ไอ้เหี้ยแม่งด่าเป็นไม่จิ้มฟันนี้อ่ะ
ไม่ได้เอามาสู้กับศัตรูแต่เอามาแคะฟัน
ว่าโดนกิน ไอ้เหี้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้โห
ไอ้บอลมึงวาดอะไรวะมึงบอกกูหน่อยดิ
แมวส้มแมวส้มไอ้ผู้อินบูธไง
แมวส้มอ๋อแมวใส่เสื้อสีส้ม
ว่าพูดอินบูท พูดอินบูทแม่มึง
แล้วขนมันเป็นขนส้มเว้ย
พูดอินบูทไอ้เหี้ยแล้วผมข้างบนคือเหี้ยอะไรวะ
พูดจริงพูด
แมวส้มไงแมวเลยพูดอินบูทไอ้เหี้ยกูไม่เห็นความใกล้เคียง
เหี้ย โจทย์เดียวกันตีความไม่เหมือนกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่
ไอ้เนี่ยนี่ใคร
เธอ ไอ้มันวาดตัวเองมันวาดตัวเอง ไอ้เหี้ยตอนร้ายเลยพูดอินบูทไงหน้าไข่อะ เที่ยแม่งแต่ละตัว นี่เอา ไอ้เหี้ยนี่มึงฉีกเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งทำไมแมวมึงเป็นอย่างนั้นวะ อันนี้คืออะไรแมวขออาหารเหรอหรืออะไรวะ แมวทอมแอนเจลี่นี่
แมวถือส้มแมวส้มไง
แมวถือส้มแมวถือส้ม
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นส้มเหรอไอ้สัตว์
แมวถือส้มโดเรมอน
มึงไม่ได้ตามบอลสีบนไอ้บอลด้วย มึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไอ้บอลมันดูถูกมึงอ่ะมึงดูดิ
มันเหมือนแอปเปิลมันสีแดงไม่เห็นสีส้มด้วย
เออกูนึกว่าถือเนื้อด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
เข้มไปหน่อยเข้มไปหน่อยลืมปรับลง
โอ้โหเข้มไปหน่อย
แล้วว่าถือมะเขือเทศ
กูจำหน้าตามันไม่ได้
No.
กูจำหน้าตามันไม่ได้
ถามเป็นอะไรอ่ะ
จำหน้าตามันไม่ได้
เหี้ยดาวงอ
ไอ้เหี้ยหมาป่าไม่ใช่นี่คือสีหน้าหมาป่า
นี่หมาป่าไอ้เหี้ย
นี่คือสีหน้าหมาป่าเมื่อเห็นผู้อินบูธคุณไม่เหมือนเดิม ผู้อินบูธที่แม่งเจอคือตัวข้างบนนะ หน้าแม่งอย่างเงี้ย แบบ หน้านี้ โหนี่แกคิดจะเอาดาบกระจายลอยมันเติมฟันฉันอย่างนั้นเลย ไม่รู้จะเชี่ยไอ้เกือบตายเมื่อกี้เจอพูดอินพุตกูเข้าไป เดี๋ยวขี้พุ่งออกมาโอ้โห
โอ้
โอ้จบแล้ว
ไอ้ยังเข่าค้างอันเมื่อกี้อยู่เลยสัส
ไม่เขียนไม่เขียน
มาดูของไอ้ทำโชคดีกว่า
ไอ้มันเขียนไม่เสร็จเลย
ไม่ใช่เหี้ยแม่งเขียนแล้วลบด้วย ไม่ขี้ครับผมนี่ แล้วโชคว่าตัวอะไรวะ
ยูนิคอร์นไง
ยูนิคอร์นไง
หมานี่
แม่งบ้านเล้งนี่ ไอ้นุ่นอย่างนี้ใครนะ
เอาเฮ้ยผลงาน ชายคนนี้
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เอิร์ธมันก็กินขาดเกินบางทีอะ ไอ้เหี้ยที่ว่าหาทุกรูปเลยวะ
ถ่ายรูปเก่งๆอะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกันตอนกลางคืนวะไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงคิดเหมือนกูปะ
ที่ขี่ตอนกลางคืน ไนท์โหมดเดินไนท์โหมด
เหี้ยนายหมอเหี้ยพนมเจดี ไปยืนหนึ่งสองไม่มี
เดินโหมดดวงจันทร์ไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ โอ้ของมึงว่าเหมือนกูเลย
โอ้ย
เหี้ย
เลโบแดดว่ะ
ไอ้มึงดู
เรนโบว์แดช
ไอ้มึงดูของกูนะของมึงของกูคือก๊อปมาจากของมึงเลยอะ
เฮ้ย
ดู ของกูเหมือนมึงเลยวะของกูเหมือนมึงเลยวะ ไอ้เหี้ยกูลืมวาดคอไว้ไอ้เหี้ยกูลืม
สอง สองมุมมองไอ้
กูลืมมา สองมุมมอง มุมมองแรกเอ๊ะอยู่ในคอนมุมมองที่สองเอ๊ะ ตัวเหี้ยอะไรดี ไอ้เหี้ยกูขอโทษกูลืมวาดคอกูลืมไปว่ามามันมีคอด้วย
อันนี้หมาไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วว่าม้ากับหมาอันเดียวกันไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มา
อันนี้หมา
ยังจะตายจะตาย อันนี้มาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเออว่าเหมือนมา
หมาไอ้เหี้ยหมาเลยอะหมาจิ้งจอกเลยอะ
ที่หมาในไมน์คราฟอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เชี่ยมึงเห็นเขามาร์กไหมมึงเห็นเขาใส่ลุงกูไหม
หมามีเขาไง
กูว่าตัวเดียวกับมึงเลยนะไอ้มึงจะบูลลี่กับกูไม่ได้
กูว่าไม่เหมือนเขาเหมือนไม่ไอติมปักอยู่บนหัวมากกว่าไอ้เหี้ย
อย่าบูลลี่เพื่อนไอ้สัส
เหี้ย
ไอ้มึงว่าของกูเป็นของไอ้มากูก๊อปไอ้มามึงว่าเหมือน เฮียมันไม่เหมือนหรอวะกูว่าเหมือนด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มีนี้อะไม่มีนี้
โอ้ ย
Fucking unicorn
ยูคอน
อุ้ยคอน
อุ้ยคอนละ
อุ้ยคอน
อุ้ยคอนนี่เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ยูคอน
แม่งพัฒนาจากของไอ้แม่งกลายมาเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โรงงานสัตว์เถื่อนไอ้เหี้ยมึงวาดของกูวาดหมาไอ้เหี้ยวันวาดวัว เขาให้วาดหมาไอ้เหี้ยเหี้ยกันวาดปลาวาฬเลยสัส เออกูถามมึงเป็นเหี้ยอะไรกันตอนกลางคืนวะกูอยากรู้
ตัวมันสวยดี
ไอเอิร์ธไนโหมดไง
ในโหมด ในโหมดแม่มึง โอ้โอ้
โอ้
โอ้ คิดแลบลิ้นด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ มาดูอันนี้ยัง ยืนหนึ่งสองไม่มีมาโชค ไหน ไอ้เชี่ยวโอ้โห ไม่ด้วยอินฟอร์อยู่
Do it for you
ไอ้ไม่ได้เจอนานแล้วเนี่ย
Help me
กูจำได้เลยเมื่อก่อนกูรอมึงเนี่ยบ่อยมากเลย กูเห็นเฮียนี่กูส่งไปให้มึงไม่หยุด เลย
Do it for you
โอ้โอ้นี่ใช่เลยนี่ใช่เลยนี่ใช่เลย
นี่ นี่เลยแบบหมาโชคอ่ะ
อันนี้เลย รูปนี้เลย
กับไอ้โชคเลยอ่ะ
ใช่
มันดูตอนไหน ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ใช่แล้วอันนี้น่ากลัวไอ้สัส
หมาไง เอา
ไอ้จานอะไรอ่ะ
อาหารบาร์ไงบาร์ไอ้พวกไข่ พวกไข่พวกเนื้อสดอะไร
ไอ้สีน่ากลัวยิ่งหาย
เอา
อาหารอาหารเลยนะ
ถ้าอ่ะ กูถามมึงอ่ะอันเมื่อกี้ยูนิคอร์นเมื่อกี้กับตัวเนี้ยเนี่ยเหมือนหมามากกว่ากัน
กี่อันแม่งก็หมา
เออเหี้ย ทำสัตว์ โอ้ย
นี่
โอ้ น่ารักนี่ ไอ้เหี้ยมันแม่งว่าจะ
มาเขาเรียกว่ามา
เอาอะ มาวะ
ขั้น ขั้นให้ความหวัง
เหี้ยแมวเหี้ยแมว
บอกแล้วว่ามาบอลมาเพื่อ
มัน
คันให้ความหวังนิดหน่อยแล้วกลับมาเหี้ยเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยบอลแม่งไอ้เหี้ยบอลแม่งเหมือน ไอ้เหี้ยบอลแม่งเหมือนโฆษณาผ่านมา3 วิไอ้เหี้ยแล้วก็เจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โฆษณา
เดี๋ยว
5 วิอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่หมาหรือแมวเนี่ยกูว่าให้มึงวาดหมาไอ้สัตว์ มึงมาไม่เหี้ยนี่ยังไงเนี่ยอะ
จริงๆกูจะว่าปลาเว้ย
วาดปลาพ่อมึง
โอ้โห
เอาอย่างงี้อันนี้มึงวาดตัวอะไรหมาใช่ไหม
หมาหมาหมา
แล้วทำไมมันมีหน้าเหมือนแมวอะ
หาโชคไงตั้งโจทย์อ่ะ
ก็กูตรงจมูกอ่ะกูก็ใส่หนวดเข้าไปเพิ่มไง
แล้วตรงคอคืออะไรสร้อยเหรอ
เออเป็นแก๊งสเตอร์หมาแก๊งสเตอร์
อ๋อหมาพิทบูด้วย หมาพิทบูด้วย
นี่ตามโจทย์ที่ตั้งเลย
เอา
เอา
เฮียมึงอ่ะ
ไอ้อันมึงเอาเหรอ
ไอ้
เหี้ย
ไอ้แม่งแย่ว่ะ
เหี้ยแม่งวาดไอ้โชคเลยนี่หว่า ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงแย่ว่ะเหี้ย
แม่งวาดตัวจริงเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย